คงจะต้องมีแคมเปญกระตุ้นการใช้จ่ายกันหน่อยค่ะเพราะว่าทางเดอะมอลล์กรุ๊ปผนึกกำลังกับวันสยามนะคะขานรับมาตรการช็อปดีมีคืนช็อปในช่วงปลายปีนี้แหละค่ะมีชื่อว่าช็อปร่างพังยกกำลังสองแหมแค่ชื่อก็บอกแล้วนะคะช็อปกันจนร่างพังแสดงว่าต้องลดหนักมากจริงๆต่อเนื่องห้าสัปดาห์เต็มเลยค่ะโดยหกศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำระดับโลก
ค่ะ
The Mall The Emporium Emquartier สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะระดมสินค้าแบรนด์เนมทั้งในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัดสามโปรแรงเอาใจนักช็อปโปร Black Weekend ค่ะสินค้าเคาน์เตอร์ปกติลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษบัตร M Card และบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการลดเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปครบ ห้าพัน ยังรับคืนอีก หนึ่งพัน จัดสองช่วงนะคะคือช่วงของวันที่ สามสิบ ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายนก็คือช่วงเวลานี้แหละอีกช่วงหนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปลายเดือนนะคะพร้อมพบโปร Weekend Special ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์รับความพิเศษต่อที่หนึ่งค่ะช็อป สี่พัน รับคืนสูงสุด เก้าร้อย ต่อที่สองช็อปสินค้าแบรนด์ดังจ่ายครึ่งราคาและโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะฉลอง โปรแรง ห้า วันเต็มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า พฤศจิกายนเลยค่ะสำหรับศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่เมื่อช็อปทานอาหารที่ร้านค้าร้านอาหารที่ร่วมรายการครบตามเงื่อนไขเนี่ยรับทันทีบัตรสยามกิฟต์การ์ดนำไปช็อปต่อเพิ่มความคุ้มค่าพร้อมโปรโมชั่นเพิ่มในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แคมเปญวันสยามช็อปดีมีคืนนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนช็อปครบ สามหมื่น บาทนำใบกำกับภาษีมาแลกรับทันทีสยามกิฟต์การ์ดมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมจำนวนเจ็ดร้อยสิบด้วยกันค่ะ
เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬากับคุณต๊อบวาทิตค่ะ
ก้าวสู่การทำงานในยุคดิจิทัลแบบไร้ขีดจำกัด ให้ธุรกิจเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีสะดุด ทำงานสะดวกสบายได้ทุกที่ด้วย WeWork แพลตฟอร์มเพื่อการทำงานอย่าง